คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการปลูกอ้อยคั้นน้ำในฤดูฝนนะครับ ซึ่งในบางครั้งเราอาจจะดูว่าฤดูฝนเหมาะแก่การ ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ เพราะว่า เป็นช่วงที่ฝนตกและไม่มีปัญหาขาดแคลนน้ำนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจากปริมาณน้ำฝนที่ตก มาอาจจะมากเกินไปทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ซึ่งเรามาดู ผลของการ ที่ หากฝนตกลงมามากเกินไปนะครับหนึ่งครับ การสูญเสียธาตุอาหารเนื่องจากหน้าดินถูกน้ำฝนชะล้างและ พัดพาหน้าดินออกไปครับสองปัญหา วัชพืชขึ้นเป็นจำนวนมากเนื่องจากปริมาณน้ำฝนและความชื้นสูง ซึ่งวัชพืชจะ ไปแย่ง อาหารในดินเป็นเหตุให้อ้อยเจริญเติบโตช้า สาม ปัญหาโรครากเน่าอันเนื่องมาจาก แปลงปลูกถูกน้ำท่วมขัง เป็นเวลานาน สี่ การเกิดน้ำท่วมขังเป็นเวลา สองถึงสาม วันขึ้นไป ทำให้รากอ้อย เกิดสภาพขาดออกซิเจน นอกจากนี้ยังทำให้ขาดแคลนธาตุไนโตรเจนอีกด้วย ห้า ปัญหาดินแน่น จากฝน ที่ตกลงมา ก็อาจจะทำให้การเจริญเติบโตชะงักนะครับ นี่ก็เป็นห้าปัญหาในการปลูก และการดูแลอ้อยในช่วงฤดูฝน
Okay.
เรามาดูวิธีแก้กันบ้างครับ หนึ่งครับ คลุมแปลงอ้อยที่ปลูกด้วยฟาง หญ้าแห้งหรือใบไม้แห้ง เพื่อป้องกันไม่ให้วัชพืชขึ้น หรือลดการชะล้างหน้าดิน ป้องกันดินอัดแน่น จากแรงน้ำฝน ที่ตกลงมากระแทกดิน สอง การยกแปลงปลูก จะช่วยให้ ระบายน้ำได้ดี รวมทั้งลดปัญหา การท่วมขังบริเวณรากอ้อย
Okay.
สาม กรณีแปลงเกิดน้ำท่วมขัง อ้อยจะเกิดสภาพขาดออกซิเจน และไนโตรเจน เมื่อน้ำแห้งควรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีปริมาณไนโตรเจนสูง เช่น ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยน้ำ หรือปุ๋ยหมัก ใส่บริเวณโคนอ้อยเพื่อเป็นการฟื้นฟู ให้อ้อย มีการเจริญเติบโตเหมาะสมกับอายุของอ้อย สี่ การป้องกัน เชื้อโรค และเชื้อรา ที่มักเกิดขึ้นในหน้าฝน ควรใช้พันธุ์อ้อยที่ต้านทานต่อโรค ถ้าหากเกิดโรคและเชื้อราควรกำจัดให้ถูกวิธี เช่น โรคใบขาว ควรขุดอ้อยที่เป็นโรคใบขาวออกไปทำลายนอกแปลง ก่อนจะลุกลามไปยัง ต้นอื่นๆ เป็นต้น หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำก็อย่าลืม ฝากกดติดตามช่อง อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดด้วยนะครับ
Okay.
แล้วผมจะนำเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำมาฝากคุณเช่นเคยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ